สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนสมใจนึกครับ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือฟ้าทะลายโจรตากแห้งนะครับ คือเราจะใช้ส่วนเฉพาะใบนะครับ ใช้เฉพาะใบในการตากแห้งนะครับ ตากแห้งสามวันนะครับ <coughs> ก็จะแห้งกรอบเลย อันนี้ก็พร้อมเข้าเครื่องบดสมุนไพรนะครับ แล้วก็บรรจุแคปซูล ซึ่งข้อดีของฟ้าทะลายโจรตากแห้งในส่วนของเฉพาะใบเนี่ย ก็เวลารับประทานนะครับ สามารถรับประทานได้ในปริมาณลดลงครึ่งหนึ่งของที่เราต้องทานนะครับ อย่างเช่นมื้อละสี่แคปซูลก็จะเหลือแค่ ถ้ารับประทานเป็นแบบใบ ก็จะเหลือแค่สองแคปซูลนะครับ จากวันละ สิบห้า แคปซูลก็จะเหลือสักวันละ เจ็ดถึงแปด แคปซูลนะครับ เฉลี่ยออกไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็อาจจะเหลือสักมื้อละสองแคปซูลนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ ซึ่งจะให้สารที่มีประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรเนี่ยครบถ้วนเหมือนกับแคปซูลที่ใช้ฟ้าทะลายโจรแห้งมาบดทั้งทั้งลำต้นนะครับ ปกติเขาจะใช้ทั้งลำต้น ไม่ค่อยมีใครทำสำหรับใบใบล้วนนะครับ อันนี้เป็นของสวนสมใจนึกเราเราคาดว่าเราจะทำเฉพาะใบล้วนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการก็ติดตามนะครับ แล้วก็ทักมาได้หรือโทรศัพท์มาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม